สวัสดีค่ะ Songkhla หนึ่ง Station วันนี้ดิฉันจะพาท่านผู้ชมไปเกาะติดกิจกรรมดีๆของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่งในห้วงเวลาที่ผ่านมาค่ะ ไปดูในกิจกรรมแรกกันเลยค่ะ วันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดอกเตอร์ประสิทธิ์หนูกุ้ง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่ง เป็นประธานการอบรมเชิงปฏิบัติการ เรียนรู้ พี เอ สู่การปฏิบัติ ให้กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ศูนย์เครือข่ายการศึกษาทำนบปากขาดปากรอ ณ ค่ายลูกเสือแหลมจาก โดยมีนางลัคนาเสริมสุข รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่ง เป็นผู้ร่วมบรรยายในครั้งนี้ค่ะ วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดอกเตอร์ประสิทธิ์หนูกุ้ง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่ง เป็นประธานการอบรมเชิงปฏิบัติการ การนำ โอ เค อาร์ เอส ลงสู่การจัดทำแผนกลยุทธ์ และแผนปฏิบัติการประจำปีของสถานศึกษา ให้กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เครือข่ายสหสัมพันธ์ ณ ค่ายลูกเสือแหลมจาก วันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่ง ประชุมเตรียมการก่อนเปิดภาคเรียนแบบออนไซต์ ของเครือข่ายอำเภอนาหม่อม และศึกษาแหล่งเรียนรู้โคกหนองนาสงขลาเขตหนึ่ง โดยมีดอกเตอร์ประสิทธิ์หนูกุ้ง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่ง เป็นประธานการประชุม พร้อมบรรยาย โอ เค อาร์ เอส โดยมีนางจินนาภักดิ์มักคุ้น รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่ง และให้ความรู้เรื่องการจัดทำ วอ พี เอ โดยนางลัคนาเสริมสุข รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่ง วันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้บริหารสถานศึกษาและข้าราชการครูเครือข่ายสทิงพระ นำต้นโกศลมามอบให้กับโคกหนองนาสงขลาเขตหนึ่ง พร้อมร่วมกันปลูกขยายพันธุ์ ณ ค่ายลูกเสือแหลมจาก โดยมีดอกเตอร์ประสิทธิ์หนูกุ้ง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่งเป็นผู้รับมอบ และร่วมปลูกพร้อมด้วยรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่ง นางจินนาภักดิ์มักคุ้น และนางลัคนาเสริมสุข วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางขวัญตาประสานสงฆ์รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่ง ประชุมสัมมนาผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทั่วประเทศ ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ณ โรงแรมเดอะตะวันจังหวัดบึงกาฬ พร้อมรับโล่รางวัลการขับเคลื่อนการดำเนินงานการบริหารและการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามตัวชี้วัดแผนปฏิบัติราชการของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บรรลุค่าเป้าหมายระดับมาก ในนามสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่ง วันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางขวัญตาประสานสงฆ์รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่ง ร่วมทอดกฐินพระราชทาน สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ วัดเซกาเจติยาราม จังหวัดบึงกาฬ จบไปแล้วสำหรับกิจกรรมในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา อย่าลืมนะคะ กลับมาพบกันใหม่กับกิจกรรมดีๆของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่งในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ